สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูกันนะครับ
อันนี้เนื้อ
อันนี้ก็คือผักบุ้งนะครับที่เราเตรียมไว้ แล้วก็น้ำร้อนนะครับเราต้มน้ำร้อนไว้
ซอยหมูนี่พอ
ซอยอันซอยหมูกับ
อันนี้ก็คืออะไรก็
หัวไชเท้าเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเป็นไร
เรียกหัวไชเท้านะครับ อันนี้หมูเดี๋ยวเราคว้านไว้นะครับ อันนี้เราก็คว้านหมูนะเป็นชิ้นละเอียดเราเคยคว้านหัวไชเท้านะครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เอาไปต้มนะครับ นี่มันจะคว้านเป็นชิ้นแบบนี้อันนี้ก็คือน้ำร้อนปรุงแล้วนะครับ เราใส่ดูกหมูไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เจอกวองออกนะครับ นี่ก็คือเส้นนะครับ เส้นเรื่องถั่วงอกนะครับเส้นใหญ่
มันเหรอลูกหมู
อันนี้เราปรุงนะครับใส่น้ำปลาซอสกวาเกี้ยวนะครับ
อืม
อันนี้คือน้ำไอ้นู่นนะครับน้ำซุปมันนะครับน้ำมันนะครับ
อันนี้คือน้ำซุปเหรอ
เราก็ต้มดูกหมูให้เปื่อยๆนะครับ
เนี่ย
เอาไว้กลมๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ เราก็ตุ๋นต้มไว้นะครับ
อุ้ย
ฮอกลงไปแล้วเตียนแบบดี
เฮ้ยเนี่ย ไม่เป็นไร น้ำไม่เป็นไรผม
อันนี้เราก็คว้านหมูกันต่อนะครับ
ไม่ค่อย
ตำตาเปลือยแล้วนะครับดกหมูเลยเดี๋ยว นี่ลูกชิ้นนะครับ ผักบุ้ง เส้นตัวออกนะครับ นี่ว่าเจอตาเราต้มให้จนว่ามันเป็นสีขาวต่างกันนะครับตอนแรกมันจะข้นๆนะครับเราต้มให้มันไส้วิ่งนะครับให้มันเปื่อยนะครับ มันถึงจะลอยไม่คุ้มนะครับ ถั่วงอกนะครับล้างไว้ดีนะครับ เส้นนะครับ แล้วก็หมูก็ประมาณนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะครับ เราใส่ลูกชิ้นไปนะครับเพราะว่าอันนั้นตำตาเปลือยเราใส่ลูกชิ้นไปนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราหมูมาลวกนะครับเพื่อทำเป็นวัตถุดิบนะครับเอาไว้กินนะครับ
ไม่ร้อนอ่ะ
ร้อน เอาแบบไหนอะ
ไม่รู้
เอาแบบสุกพอดีพอดี
ลวกให้พอนั้นๆนะครับ
นะ
อืม
เราก็เจยไปเก็บไว้นะครับ เราก็ใส่โต๊ะนะครับลวกต่อ
อืม
เราก็มาเช็ค ไอ้ดกหมูแล้วก็ลูกชิ้นน้ำซุปอะไรตัวว่ามันได้หรือไม่ครับ เลยความเปื่อยความไรนะครับ แล้วเราก็ มาทอดกระเทียมเจียวนะครับหัวเทียมทอดนะครับ มาเจียวนะครับ เราติ้มที่ไม่เนียนนะครับเรามาทอดให้มันกรอบนะครับหัวเทียม พออันแล้วเราก็ อันใส่ถ้วยไว้นะครับเก็บไว้ แล้วก็เรามาตำกันเลยครับใส่ผักบุ้งไปนะครับ
อ๋อนึกว่าปืน
ผักบุ้ง
อ๋อแว่นกูมีแล้วแว่นอ่ะ
แล้วก็ใส่ถั่วงอกไปนะครับ
มือสองไอ้มันไม่แพงหรอก
ก็คือ เน้นผักนะครับ แล้วก็ไปตำให้มันพอแบบอันนิดๆนะครับ แล่จากฝีมือการลวกก็คือเป็นปอกาก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ
ของกูสีเขียว สีดำของกูหายไปอันนึงไอ้เหี้ยเล่นน้ำ
นะครับ ลวกให้พอนั้นๆนะครับ
เป็นล่องแพที่เชียงใหม่ไงเลยหาย
ใส่ปุ๊บ
มันแล้วแต่คนนะมันดัดมึงจัดทรงได้อยู่
แล้วก็ลวกเส้นโตนะครับ วันนี้เส้นมีไม่มากมีเส้นเรื่องกับเส้นใหญ่นะครับ ก็ลวกๆนะครับ
ลวก
ลงนั่นไหมฮัน
เลยนะครับฝีมือการลวกเส้นนะครับ
เส้นมันนั่งไม่ได้
ไม่ธรรมดา ลวกๆไปนะครับ
แป๊บนึงนะ
แล้วก็ใส่ครับ
ปึ๊บ
แล้วเราก็หมูอันที่ลวกเอามาลวกสักทีครับเพื่อความ อร่อยนะครับ ลวกหมูเสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ
อืม
ปึ๊บนะครับ นี่คือของร้อยเลยนะครับโดกหมูครับต้มเปรื่อยๆนะครับ
น้ำมันร้อน
ได้เลยออก ใส่ลูกชิ้นไปตะกิดแล้วก็ไอ้ว่าเจต้ากัน ยิงเปลือยยิงร้อยนะครับโดกมันนะครับ
ให้เลยนะเดี๋ยว
ไม่โป้นะครับชิ้นเดียวสองชิ้นนะครับ ใส่เราก็ตักน้ำใส่ไปนะครับ ปึ๊บนะครับแค่ได้ก็ใส่กระเทียมเจียวนะครับ ใส่เตรียมเจียวปึ๊บ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะครับเลือน้ำตาลนะครับ เพื่อความหวานนะครับ เสร็จจากนั้นปุ๊บ เราก็มาจิ้มกันนะครับ
ฮะ อ๋อ
นะผมพูดถึงไวรัสคอมพิวเตอร์ก็รู้จักกันแต่ว่าจริง
มาจิ้มกันเลยครับอร่อยไม่อร่อย
ๆ แล้วประเภทของไวรัสคอมพิวเตอร์มันมีหลากหลายมากครับมีไวรัส มีหนอนอินเทอร์เน็ต มี worm มีโทรจันมี backdoor มีเยอะแยะมากไปหมดเลย
อู้
ซึ่งเขาเรียกไอ้ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยรวมเรียกว่า
ร้อย
malware